โอ้ไหลแห้งอีหลีอ่ะ
ไหลออกจังซี่ละจ้ะกลางคืนแห่งไหลคักก็นี่แม่จ้ะกลางเว้นนี่สิบ่ปานใด
โอ้
เปียกที่นิ่มที่สุดเลยจ้ะ
นิ่มบ่พ่อประดิษฐ์
นิ่มครับ
นิ่มเนาะ ปาดอันนี้ขนาดยามเว้น
จ้ะ
ปกติยามเว้นมันจะบ่ค่อยไหลแบบนี้
จ้ะมันสิไหลพอยุ่ยๆเลยจ้ะมันบ่ไหลดิ้งดิ้งดิ้งแบบนี้จ้ะ
อืม อืมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่อย่างเนาะครับ
แม่น้อมจ้ะ
แม่น้อมนะครับก็พ
จ้ะ พ่อประดิษฐ์จ้ะ
อประดิษฐ์อยู่
บ้านโนนสวรรค์จ้ะ
อำเภอ
อำเภอกุมภวาปี
อ๋อครับผมครับได้ยินข่าวว่าได้เอาสารปรับปรุงดินคินแมนของเฮามาใส่นะครับกับยางพารา
จ้ะ
ก็เลยอยากถามว่า มันมีปฏิกิริยาแบบใดดีขึ้นแบบใดสำหรับต้นยางเฮา
จ้ะแต่ก่อนนี่นะจ้ะแต่ก่อนนี่กรีดนี่มันสิปักบ่อยากเข้าเลยค่ะมันสิแข็งจ้ะเปียกมันสิแข็งแต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เดี๋ยวนี้มันเปียกมันสินุ่มแล้วก็ยางมันก็สิออกดีไหมจ้ะ
โอ้ครับได้ยินข่าวว่าจักมีดเขามันหล่นกระโป
จ้ะ 2 มีดค่ะ
บ่ได้น้อยเด้นะครับ
จ้ากระโปรงบ่น้อยค่ะ
กระโปใหญ่ครับกระโปใหญ่มากๆเลยครับสอง
2 มีดค่ะ2 คืนค่ะ
อันนี้เก็บไป
คืนหนึ่งจ้ะ
อันนี้ขึ้นหนึ่งแล้วครับผม
จ้ะ
อ่ะนะครับมื้อนี้ก็เลยมาหานะครับแม่น้อมกับพ่อประดิษฐ์ว่าอยากมาพิสูจน์นะครับตอนนี้ก็บ่ายโมง ครึ่งบ่ายโมงกว่าๆเนาะบ่ายโมงกว่า
ค่ะ
นะครับ ว่ามากรีดยางเฮาปกติยามเว้นนี่ยางจะบ่ค่อยไหลดีแม่นบ่
จ้าบ่ค่อยไหลยามเว้นแต่ว่ามันสิไหลช่วงแกงจ้ะช่วงสิ
รอคอนสิแจ้งนะครับมื้อนี้ก็เลยสิมารบกวนพ่อประดิษฐ์กรีดให้เบิ่งนะครับว่าน้ำยางเฮาสิไหลดีตามที่คำเราเลือบ่เนาะนะครับอ่ะเชิญมาเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับรบกวนให้พ่อประดิษฐ์กรีดเบิ่งครับ
จ้า จ้า
โอ้ไหลแห้งอีหลีอ่ะ
ไหลออกจังซี่ละจ้ะกลางคืนแห่งไหลคักก็นี่แม่จ้ะกลางเว้นนี่สิบ่ปานใด
โอ้
ก็ยังออกไหล เปียกที่นิ่มที่สุดเลยจ้ะ
นิ่มบ่พ่อประดิษฐ์
นิ่มครับ
นิ่มเนาะ ปาดอันนี้ขนาดยามเว้น
จ้ะ
ปกติยามเว้นมันจะบ่ค่อยไหลแบบนี้
จ้ามันสิไหลพอยุ่ยๆเลยจ้ะมันบ่ไหลดิ้งดิ้งดิ้งแบบนี้จ้ะ
อืม อืมครับ มันมีอีกอยากทดลองจากสองต้นเนาะนะครับต้นนี้ถือว่าสุดยอดเนาะนะครับ
จ้ะ